น้องเขาจะเยอะกว่าไง
เออ
ผมว่า จัดเลยลูกตู้สุดท้ายแล้ว
เอาไง
เที่ยวเลย
เอาเลย
เอาเลยนะ
อย่าไปกลัว ถ้าได้น้อยประชาชนทั้งประเทศ ก็แค่จะ direct message ไปหาคุณ
แค่นั้นเองเหรอครับ
แค่นั้นเอง
เขาอาจจะได้เล็กไปประมาณไหนอะพี่ลิง
เขาก็แค่พูดขอบคุณว่า รวย
โอเค ไป
มา
ชื่นใจแล้ว
ชื่นใจ ดูกัน เสี่ยงโชคครับ การเสี่ยงโชคแทนน้องนะครับ มาดูนะฮะ จะได้ 50,000หรือไม่ฮะ ครึ่งแสนหรือไม่ ขอ3ขอ4ขอ5อย่าได้ศูนย์เป็นอันขาด เพราะถ้าได้ศูนย์ ไรอันจะได้น้อยที่สุดเท่าที่มีมาเลย คือ 1,133 บาท
ช่างเป็นวินาทีที่บีบหัวใจจริงๆเลยนะครับ คุณผู้ชมเองก็ไปร่วมเอาใจช่วยให้หลักนี้ ไรอันคว้าเลขอะไรก็ได้แต่อย่าเป็นศูนย์เด็ดขาดครับ ไม่งั้นเนี่ยจะได้เงินกลับบ้านไปน้อยที่สุดในรายการเท่าที่เคยมีมา ซึ่งอย่าให้เป็นแบบนั้นเลยนะครับ
5นะ4กับ5เท่านั้น
ขอ3ขอ4ขอ5นะครับ
5